สวัสดีครับ พบกับสุไทยนะครับ สไตล์เรานะครับ เป็นช่องใหม่สไตล์เรา สไตล์เราอันนานะครับ ก็วันนี้พามาชมนะครับ บ้านสวยๆนะครับ ก็มารับประชรนะครับเหมือนเดิมนะครับตอนนี้นะครับ ก็เที่ยวชมบรรยากาศนะครับ ภายในหมู่บ้านนะครับ ที่สวยงามแล้วก็ราคาแพงที่สุดนะครับ ในหมู่บ้านนี้ก็หลังหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านนะครับต่อหลังนะครับนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ก็ชมบรรยากาศนะครับ ไปรอบๆด้วยนะในช่วงนี้ก็รอประชอน
มาชมครับสุไทย Channel ไม่มีคลิปลง
นะครับ
ไม่มีคลิปลงช่วงนี้ไปด้วย คนก็ติดตามกันตลอดตลอด
เดินถ่ายไปด้วยแต่พูดเสียงเบามาก <laughs> เสียงเบานะครับ เพราะเกรงใจคน
ร้อน พาชมหมู่บ้าน
ที่อยู่ข้างๆตรงนั้นแหละครับ <laughs>
ពីរបីគីឡូมันបៀតมันឆ្ងាយមានមួយម៉ាយត្រីមួយ ចូលចិត្ត
ความ อลังการงานสร้าง
រណា បានឃើញសំឡឹងដេកនងភ្នែកក្លិតនាងធ្វើអោយចិត្តណាប់ពងប្រវាហេវ
รับประชอนนะก็รับประชอนรับประชอน
ทำเมียนเวียสนาอังงาบานโจลความแบกยือโหระหามจัดเวียเยระเวียภาษาความเคนียน้องปะเตียลาจากกุมจีทามาหมายเนียงอาน้องจำบองเมือดโอ
เจ้านาย เจ้านายรอบบ้านหมู่บ้าน เจ้านายไปชอน
អង្គុយនៅចាំបងឃ្លានកយត្រីចង្វាពីរអ្នកអូនត្រីបងឃ្លានក្លែមតានើណានាងអយចាំយូរប៉ុណ្ណាក៏មិនថាពុយលីបទឹកមឿតក៏មិនឃើញណត្រីថ្លាបងនេះចាំលងគ្រី។